วิธีการจัดการเรียนรู้การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีวิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย 1. การเรียนรู้ด้วยตนเองเป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนกำหนดแผนการเรียนรู้ของตนเองตามรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียนโดยมีครูเป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำในการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองจากภูมิปัญญาผู้รู้และสื่อต่าง 2. การเรียนรู้แบบพบกลุ่มเป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ที่กําหนดให้ผู้เรียนมาพบกันโดยมีครูเป็นผู้ดําเนินการให้เกิดกระบวนการกลุ่มเพื่อให้มีการอภิปรายแลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาข้อสรุปร่วมกัน 3. การเรียนรู้แบบทางไกลเป็นวิธีการจัดการเรียนรู้จากสื่อต่างๆโดยที่ผู้เรียนและครูจะสื่อสารกันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์เป็นส่วนใหญ่หรือถ้ามีความจำเป็นอาจพบกันเป็นครั้งคราว 4. การเรียนรู้แบบชั้นเรียนเป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ที่สถานศึกษากำหนดรายวิชาเวลาเรียนและสถานที่ที่ชัดเจนซึ่งวิธีการจัดการเรียนรู้นี้เหมาะสำหรับผู้เรียนที่มีเวลามาเข้าชั้นเรียน 5. การเรียนรู้ตามอัธยาศัยเป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามความต้องการและความสนใจจากสื่อเอกสารสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือจากการฝึกปฏิบัติตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆ แล้วนำความรู้และประสบการณ์มาเทียบโอนเข้าสู่หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช2551 6. การเรียนรู้จากการทําโครงงานเป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนกําหนดเรื่องโดยสมัครใจตามความสนใจความต้องการหรือสภาพปัญหาที่จะนําไปสู่การศึกษาค้นคว้าทดลองลงมือปฏิบัติจริงและมีการสรุปผลการดําเนินงานตามโครงงาน มีครูเป็นผู้ให้คำปรึกษาแนะนำอำนํานวยความสะดวกในการเรียนรู้และกระตุ้นเสริมแรงให้เกิดการเรียนรู้7การเรียนรู้รูปแบบอื่นๆสถานศึกษาสามารถออกแบบวิธีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบอื่นๆได้ตามความต้องการของผู้เรียนวิธีการจัดการเรียนรู้ดังกล่าวข้างตน้นสถานศึกษาและผู้เรียนร่วมกันกำหนดวิธีเรียนโดยเลือกเรียนวิธีใดวิธีหนึ่งหรือหลายวิธีก็ได้ ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของเนื้อหาและสอดคล้องกับวิถีชีวิตและการทำงานของผู้เรียน